แล้วอ่ะพี่ไม่รู้หรอโหมดเนี้ยกูเพิ่งเล่นมา
There might be trouble brewing.
It's gonna be a long night.
Hey, you there. How about a little taste before we begin?
จ้ะขอ
Isn't the candy sweet?
<laughs> เลิกอยู่ในโพสท่าก่อนธนุ
On Halloween?
A night of gore and games, come join us now, don't run
Wait, fresh face, come on.
Watch out now. You're welcome here with us.
Hurry up, don't fall behind. Knock, knock, trick or treat.
Welcome. You're
นี่สกินทองอันเนี่ย
Down this dark road where the shadows roam. Welcome, welcome, come on in. Yeah, you won't be alone.
There might be trouble brewing.
It's gonna be a long night.
ขี้แตกกลางไลฟ์นะเว้ยเฮ้ยไม่เอานะ
Little taste before we begin. Isn't the candy sweet?
เล่นตามสายตาประชาชี
A newbie! On Halloween?
มิวกี้
Night of gore and games, come join us now, don't run
Wait, fresh face, come on.
ไม่มีเลย โอ้โหกระจกตู้โชว์ปลากูว่างเปล่าหมด
You're welcome here with us.
Hurry up, don't fall behind. Knock, knock, trick or treat.
อะไรบ้านฉันกูก็มีเก็บ
Welcome. You're right on time. Like a light that's fleeting, you hear them whisper.
เออนั่นแหละ
Join us here tonight. Candy, candy, trick or treat. Give them what they want on Halloween. On the other side, there are shadows who crave to see the light. And tonight's the night. Down this dark road
เนี่ยมึงให้กูรอจนแม่งยันสามทุ่มอ่ะมึงดูนะ
Yeah, you won't be alone.
There might be trouble brewing.
It's gonna be a long night.
เฮ้ยรู้ละกูหาอะไรดูระหว่างนี้ดีกว่า ดูเวลาเล่นทีไรนี่ เนี่ยแล้วเป็นไงโอ้โหมาเด้งตอนนี้อ่าน่า เล่นทนายนรเจตนาหนองตูม ดูดิกูแบนโปรโลหิตแล้วดูเดี๋ยวมันจะผมว่าเล่นฮันเตอร์มันจะเล่นตัวไหน โอ้โหนักร้องโอเปร่าแซงเกลีย โอ้ยเจ้าชายเวอร์เทอร์ต้องมาเจอกับนักร้องแซงเกลียที่ก้นใหญ่ๆอะไรครับเนี่ย เอ๊ะสภาพเต้นี่น่าต้องไปเรียนมวยไทยว่ะมั้งเต้นักร้องโอเปร่าครับ โอ้ยขาตรงๆนะ โหมดเนี้ยมันยังพอๆกันกับโหมด 8v2 ฝั่งฮันเตอร์คือรอนานจนส่วนบ้านกูจะกลายเป็นไอ้นี่และดงระเบิดและ ดงสังหารสำหรับฮันเตอร์ อะไรฮะ มึงคิดว่า มึงเป็นนักร้องแล้วมึงเจ๋งเหรอฮะ ฮะ อะไรแซงเกลียมึงคิดจะเอาชีวิตกูเหรอ กูเป็นนักร้องนะไอ้สัตว์จะบอกให้อันแน่ อันแน่ ไอ้ห่าแล้วมึงยังโดนกูอีกไอ้มึงมีเงาอีก โอ้ย ผมขอสักยกหนึ่ง จะดีไหมครับ เนี่ยเราก็เป็นม้วนเดิมม้วนเดิมที่กูตายอย่างไร้ร่องรอยนี่แหละตายอย่างไม่มีศักดิ์ศรีครับ ไม่มีอะไรเลยมึงคิดดู โหมดเนี้ย คือคุณเล่นอ่ะต้องไอ้นี่นิดนึงนะเดี๋ยวกูจะปั่นประสาทอีผู้เล่นฮันเตอร์เอาให้แม่ง4 รอบเอาให้แม่งยันจบ ไอ้เหี้ยปั่นประสาทเกินไอ้สัส เดี๋ยวไอ้ฟุตตัวนั้นนะกูค่อยไปตัดทิ้งไปตัดที่เหลือแล้วกันนี้ อันแน่อันแน่เกิดมาที่เดิม ก็ต้องนี่สินะ เนี่ยกิตติมศักดิ์ของผมคงไม่รู้จักสินะ ว่าผมคือใคร ชื่อ อันแน่ นั่นน่ะ นั่นแน่เจไม่รู้จักกิตติมศักดิ์ผม ผมคงไม่รู้จะทำยังไงกับเจแล้วนะจ๊ะ นะ อันแน่อันแน่ อันแน่ไม่รู้จักกิตติมศักดิ์ผม อันแน่ถึงเจ็บแต่ผมก็ได้พังพันเตอร์นะ เอาเปล่า เอาอีกรอบ อ่ะ ครับผมยอมรับความพ่ายแพ้แล้วครับ คิดว่าผมจะแพ้ อะไรเนี่ย พอเหอะเอกไม่ใช่เวลาดราม่าพี่ นี่กูมาทำอะไรอยู่เนี่ยฮะกูถามตรงๆนะ ผมจำไว้นะถ้ากูชนะนะกูจะเตะก้านคอแม่งให้หมด แบบโนแคร์ว่า
Down this dark road, where the shadows roam. Welcome, welcome, come on in. Yeah, you won't be alone.
โอ้ยทั้ง 328กู
It's gonna be a long night.
เก็บสะสมสเปกตรัมดีกว่า
How about a little taste before we begin?
เอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยมีใครส่งแผนที่มา อ๋อนี่ไงแผนที่ ลาน ลานเซลอดต้นแผนที่เจาะศักดิ์สิทธิ์ที่เรามีเราจะไม่หลงทางอีกแล้วใช่ไหม ก็ใช่ไงมึงมีแผนที่แล้วไม่หลงทางไงไง เขาเรียกไม่รู้กิตติมศักดิ์ผมแต่
There might be trouble brewing.
It's gonna be a long night.
Hey, you there. How about a little taste before we begin? Isn't the candy sweet? Well, well, look what we have here.
A newbie! On Halloween?
A night of gore and games, come join us now, don't run
Wait, fresh face? Come on.
Come and play. Watch out now. You're welcome here with us.
Hurry up, don't fall behind. Knock, knock, trick or treat.
Welcome, you're right on time. Like a light that's fleeting.
You hear them whisper.
Join us here tonight. Candy, candy, trick or treat.
Give them what they want on Halloween.
On the other side, there are shadows who claim to see the light. And tonight's the night.
อะเจ๊อะเจ๊เดินสองสามเชะเชะ
Down this dark road where the shadows roam. Welcome, welcome, come on in. Yeah, you won't be alone.
There might be trouble brewing.
It's gonna be a long night.
Hey, you there. How about a little taste before we begin? Isn't the candy sweet?
Well, well, look what we have here.
A new on Halloween?
A night of gore and games, come join us now, don't run.
Wait, fresh face, come on.
Watch out now. You're welcome here with us.
Hurry up, don't fall behind. Knock, knock, trick or treat.
นานเหมือนกันนะเนี่ย
Welcome, you're right on time. Like a light that's fleeting, you hear them whisper.
Join us here tonight. Candy, candy, trick or treat.
Give them what they want on Halloween.
On the other side, there are shadows who claim to see the light. And tonight's the night.
สวัสดีครับผมเป็นลูก้านะครับ
Ah. Hmm? Da da da. Oh.
มาเดี๋ยวผมเนี่ย รีวิว skin ไอ้นี่นั่นเวอร์เทอร์ของ
It's gonna be a long night.
ทนายฮะ
How about a little taste before we
ช่างฝึกหัดขั้นสูงโหทำไมมีคนเกาหลีครับเนี่ยสลีนุก
Isn't the candy sweet?
โจเวส
Well,
นายอินส์คาวบอยเจ
On Halloween?
โหทำไมชื่อแต่ละคนทำไมมันดูสับพลีหวนจังเลย มันสับพลีหวนจังเลย ต่อยมวยไทยไฟ <laughs> ไทยไฟไทยไฟฮะ ต่อยมวยข้ามปีครับ Boxing Day ฮะ ไอ้ครีมข้ามปี <laughs> เดี๋ยวมีคนอิโมจิ โอ้ย โอ้ยเหี้ยถ้ากูรู้งี้นะกูจะซื้อ skin ม่วงของไอ้ทนายเวอร์เทอร์แวเทอร์แล้ว แต่เสียดายว่ากูอยากได้ skin ของไอ้เนี่ยอะไรวะโฮเซ่บาเดนน่ะไอ้ที่เป็นผู้แสวงหาดวงดาวโอ้โหหายากนะ skin เนี้ย เลยต้องซื้อก่อน ไม่เป็นไรซื้อไปแล้วก็ซื้อไปเถอะ เราซื้อเงินชีวิตมันซื้อความสุขได้แต่ความตายของแมรี่อ่ะอย่าซื้อนะเว้ย เพราะมันไม่คุ้มกับจิตใจที่เราต้องสู้ไว้อุ้ยต้องสู้ไว้นะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้เฮ้ย เฮ้ย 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 เดี๋ยวเฮ้ยมีบั๊กกลางทางเลยเหรอพี่ เดี๋ยว โอ้ยเป็นทนายเนี่ย มึงจะตักกูทำไมโอ้ย ฮะ มึงดูมึงกูก็ยัง แม่งไม่มีโอกาสให้กูได้วิ่งดีเลย ฮะมึงไม่รู้จักกูซะแล้ว กูเป็นทนายชื่อดังระดับโลกเอ้ยใครก็ได้ช่วยผมที แล้วมึงดูกูยังไม่ทันได้ถอดรหัสเหี้ยอะไรเลย มึงดู เดี๋ยวกูพังก่อนซื้อเวลา อะมึงรู้ไหมเนี่ยตอนนี้กูกำลัง พี่ครับพี่ช่วยหาคนรับบาปให้ด้วยครับ ว้ายรับบาปเอ้ย อันโอ้ย นี่ไอผมได้มีโอกาสแสดงฝีมือหน่อยเซ่ เอ้ไม่ใช่ไม่มา และผู้ลาได้เออนี่แหละ <laughs> เฮ้ย ชีพหายมีคนวางกับดัก ใครก็ได้มาช่วยกูเหอะเร็วๆหน่อยไม่งั้นนะกูได้ แม่ เถอะ ถึงจะเก่ง อันน่าว้าย เฮ้ยใครก็ได้ช่วย help me help me please ชิบหายแม่ง กู hunter แม่งรู้แล้ว มึงจะเอากูให้ได้มึงเอาเด้ มึงหมายจะเอาชีวิตกูละสิ ชีวิตกูอ่ะกูไม่ยอมให้ใครตายอย่างนั้น เพ่เพ่ เพ่เพ่เออขอบคุณมาก ใจมากขอบใจมาก โอ้ยในที่สุด กูขอนี้ก่อน โอ้ยขอนี้ก่อน เออขอนี้ก่อน ช่วยทนายหน่อย โอ้ยกูได้มีโอกาสถอดรหัสเถอะ เฮียกูเป็นทนายเฟรดดี้นาหนองตูม ฮะเมื่อกี้ใครยิงกู แม่งกูจะไปยิงโหนกมันสักนิดนึง อาร์คบายอนเนต้า ฮะมึงใช่ไหมฮะที่โจมตีกู